สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสอนวิธีการใช้พื้นที่แบ่งปันความรู้ปัญญาป่าตุ้ม ออนไลน์แพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งจัดทำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ Nilobon Wimolsittichai นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เวลาเราจะเข้าระบบเนี่ย ให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ค่ะ เอช ที ที พี เอส แกรมป่าตุ้ม ดอท ซี เอ็ม อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช ปัญญาป่าตุ้มนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราเข้าไปที่เว็บไซต์ เราจะพบหน้าต่างหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าที่เราเห็นกันหน้าแรกเนี่ย เป็นหน้าหลักค่ะ หน้าหลักก็จะประกอบไปด้วยแท็กยอดนิยมนะคะ ตัวแท็กยอดนิยมเนี่ยหมายถึง ข้อมูลที่ผู้ใช้นะคะ ผู้ใช้ระบบเนี่ยเข้าไปสืบค้นหรือเข้าไปเปิดดูมากที่สุดนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าแท็กยอดนิยมของเราคือแผนการสอน แนะนำหนังสือ ห้องแบ่งปันปัญญา แล้วก็อินโฟกราฟิก ส่วนสื่อการสอนทั้งหลายนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในหน้าหลักเนี้ยก็จะเป็นการสุ่มเปิดนะคะ หรือว่าแรนดอมขึ้นมา เราจะเห็นได้ว่ามีสื่อหลากหลายประเภทอยู่บนนี้เลยค่ะ อย่างทางซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นว่ามีสื่อเรื่องประเพณี สิบสอง เดือนและก๊อกซอมต่อนะคะ เป็นหนังสือค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ เป็นอินโฟกราฟิกค่ะ เจ็ด เทคนิคการสอนให้นักเรียนว้าว และด้านขวามือนะคะ เป็นหนังสือเรื่อง Who Are You ค่ะ เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ในเรื่องชุมชนของเราเพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนด้านล่างของหน้าหลักนะคะ ก็จะปรากฏชื่อโครงการที่เป็นโครงการในการจัดทำปัญญาป่าตุ้มออนไลน์แพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีที่อยู่ในการติดต่อกับสื่อสังคมออนไลน์ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วย Facebook Gmail และก็ YouTube ค่ะ จากหน้าหลักนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหน้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ เช่นห้องสมุดปัญญา สำหรับหน้าห้องสมุดปัญญานะคะ จะเป็นหน้าที่รวบรวมหนังสือที่เกี่ยวข้องนะคะ กับตำบลป่าตุ้ม แล้วก็หนังสือต่างๆนะคะ ที่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้นะคะ อย่างเช่นในนี้นะคะ ก็จะมี หนังสือคู่มือการใช้พื้นที่แบ่งปันความรู้ปัญญาป่าตุ้มออนไลน์แพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่ด้วย ซึ่งผู้เข้าชมเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ นะคะ ดาวน์โหลดเอกสารเพื่อเอาไปใช้งานได้นะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าในหน้าค่ะจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสืออยู่ แล้วก็มีลิงก์นะคะ ให้เราสามารถเปิดดูได้ หรือจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนเข้าไปอ่านเนื้อหาได้อย่างนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น อีบุ๊ก นะคะ ที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถเปิดเข้าไปดูเนื้อหาคู่มือการใช้ปัญญาป่าตุ้มออนไลน์แพลตฟอร์มได้นะคะ จากนั้นนะคะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องเสริมปัญญาค่ะ สำหรับห้องเสริมปัญญานะคะ ก็จะเป็นห้องที่รวบรวมแผนการจัดการเรียนรู้หรือว่าแผนการสอนเอาไว้นั่นเองค่ะ ภายในนะคะ ก็ จะประกอบไปด้วยเนื้อหาคร่าวๆนะคะ มีชื่อของผู้ที่ผลิตแผนการสอนนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีแผนการสอนให้เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ค่ะ หน้าถัดไปค่ะ เป็นห้องแบ่งปันปัญญาค่ะ สำหรับไอเดียในห้องแบ่งปันปัญญานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ที่ครูผู้สอนนะคะ หรือว่าผู้ใช้ระบบเนี่ยต้องการที่จะเผยแพร่ให้ผู้อื่นทราบ ซึ่งอยู่ในลักษณะเดียวกับการเขียนบล็อกนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ Happy Learning ทำอย่างไรให้เรียนรู้อย่างมีความสุข ภายในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรูปภาพนะคะ ที่เป็นอินโฟกราฟิก ส่วนทางขวาก็จะเป็นรายละเอียดเนื้อหาที่ผู้ใช้ระบบสามารถ นำเสนอเนื้อหาได้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ในกรณีที่มีไฟล์ประกอบเนื้อหาเนี่ย เราสามารถแนบไฟล์ได้แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มาดูได้นะคะ ด้านล่างก็จะมีชื่อและรูปภาพนะคะของผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลอยู่ค่ะ ห้องถัดไปค่ะ เป็นห้องสื่อปัญญา ห้องนี้เชื่อว่าผู้ใช้นะคะจะได้ประโยชน์จากห้องนี้มากเลยทีเดียว เพราะว่าจะประกอบไปด้วยสื่อประเภทต่างๆ ที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อการเรียนการสอน แล้วก็การเรียนรู้ตลอดชีวิตได้นะคะ อย่างเช่น PowerPoint ในเรื่องทฤษฎีสีนะคะ สื่ออินโฟกราฟิก แผ่นพับ คลิปวิดีโอ เป็นต้นค่ะ ลองเข้าไปดูประเพณีก๊อกและก๊อกซอมต่อดูนะคะ ภายในนะคะก็จะปรากฏรายละเอียดของเนื้อหา แล้วก็มีคลิปวิดีโอปรากฏอยู่ด้วยค่ะ เราสามารถเปิดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ค่ะ และหน้าถัดไปนะคะเป็นห้องประกาศข่าวค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ผู้ใช้นะคะสามารถที่จะประกาศหรือประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับสมาชิกที่อยู่ในปัญญาป่าตุ้มออนไลน์แพลตฟอร์มนี้ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นกิจกรรมสนทนากลุ่มนะคะที่ผู้รับผิดชอบโครงการไปจัดร่วมกับโรงเรียนหลายๆโรงเรียนในตำบลป่าตุ้มนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเนื้อหาแล้วก็มีภาพประกอบซึ่งสามารถโหลดไปดูได้นะคะ หน้าถัดไปค่ะ ก็จะเป็น หน้าเกี่ยวกับเรานะคะ หน้าเกี่ยวกับเราเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แอดมินเผยแพร่ข้อมูลค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยสองหัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือที่มาของโครงการ ในนี้เนี่ยผู้ที่เข้ามาใช้ระบบก็จะสามารถเข้าใจได้ว่า สาเหตุที่มีการพัฒนา ปัญญาป่าตุ้มออนไลน์แพลตฟอร์มขึ้นมาเนี่ย จัดทำขึ้นเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็ เป็นประโยชน์ในด้านไหนบ้างนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็จะมี การแนะนำคณาจารย์และก็บุคลากรนะคะที่ดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ เราก็จะเห็นผลงานนะคะจำนวนมากที่คณาจารย์และก็บุคลากรทางการศึกษาหลายๆท่านเนี่ย จัดทำโครงการวิจัย โครงการบริการวิชาการต่างๆให้แก่ตำบลป่าตุ้ม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนด้านบนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากลับไปที่หน้าหลักนะคะ เราจะเห็นมีช่องสืบค้น ช่องสืบค้นเนี่ยมีไว้สำหรับค้นหาข้อมูลที่อยู่ในระบบทั้งหมดนะคะ ในการสืบค้นเราสามารถใช้คำนะคะต่างๆในการค้นได้ไม่ว่าจะเป็นคำที่ปรากฏอยู่บนชื่อหนังสือหรือชื่อสื่อต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่เป็นแท็กนะคะ อย่างเช่นเราจะเห็นมีในนี้ว่าป่าตุ้ม ตำบลป่าตุ้ม ภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ลองใช้คำค้นดูค่ะ ว่าป่าตุ้มค่ะ เราจะพบว่ามีคำที่เกี่ยวข้องกับป่าตุ้มนะคะจำนวนมากเลยเป็นผลของการสืบค้นค่ะ นะคะ นอกจากนี้นะคะในแต่ละห้องเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีด้านบน จะมีช่องสืบค้นอยู่นะคะ ในช่องสืบค้นของแต่ละหน้าจะสามารถใช้สืบค้นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในหน้านะคะ หรือปรากฏอยู่ในระบบฐานข้อมูล เช่นห้องสมุดปัญญาก็จะใช้ค้น ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ลองค้นคำว่าคิดวิเคราะห์ ผลการสืบค้นพบหนึ่งรายการอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ในห้องอื่นๆนะคะ ก็อย่างเช่นห้องแบ่งปันปัญญา ก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีช่องให้สืบค้นนะคะ เฉพาะเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ในหน้านี้นะคะ ที่อยู่ตรงกลางนี้ เช่นการอ่าน แล้วก็จะพบหนึ่งรายการแบบนี้เป็นต้นนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการแนะนำการเข้าใช้ระบบในฐานะที่เป็นผู้สร้างเนื้อหาหรือว่าผู้แบ่งปันเนื้อหานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่ปุ่มสีเขียวทางขวามือค่ะ เข้าสู่ระบบ จากนั้นนะคะจะปรากฏหน้าต่างให้เราเข้าไปสู่ระบบด้านหลังค่ะ ตอนนี้ทุกคนยังไม่มีรหัสผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นให้สมัครเข้าใช้บริการก่อนค่ะ หน้าสมัครเข้าใช้บริการนะคะ ก็จะปรากฏช่องนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลลงไป ช่องแรกนะคะ first name ให้เรากรอกชื่อจริงค่ะ last name กรอกนามสกุลนะคะ อีเมลค่ะ ให้กรอกอีเมลของแต่ละท่านลงไปนะคะ ในกรณีที่มีการใช้อีเมลนี้แล้วนะคะ ก็จะมีระบบแจ้งเตือนนะคะ ว่าอีเมลนี้เคยสมัครเข้าใช้งานแล้ว กดโอเคนะคะ ให้เราใช้อีเมลอื่นค่ะ ที่ไม่เคยสมัครมาก่อน จากนั้นค่ะ ช่องนี้ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะคะ จากนั้นค่ะ ให้แต่ละคนตั้ง password ของตัวเองขึ้นมาค่ะ และ confirm password อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะ ให้กดปุ่ม register ด้านล่างค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะ ระบบได้เข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราไปล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลที่เราสมัครไปตะกี้ จากนั้นกดล็อกอินค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะเข้ามาสู่ระบบหลังบ้านนะคะของออนไลน์แพลตฟอร์มปัญญาป่าตุ้มได้แล้วนะคะ จะปรากฏอยู่สองหมวดหมู่หลักๆด้วยกัน หมวดหมู่แรกนะคะ เราเรียกว่า หมวดหมู่เนื้อหาค่ะ ส่วนหมวดหมู่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ในลำดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะคะ ไปที่โปรไฟล์ค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลทางขวาดังต่อไปนี้นะคะ จะปรากฏชื่อนามสกุลของเราหมายเลขโทรศัพท์ มีหน่วยงานนะคะ ให้กรอกเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น จากนั้นกรอกสังกัดค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ เราอัปโหลดภาพของเราลงไปได้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะใช้ภาพการ์ตูนที่เป็นอวตารนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นภาพจริงของตัวเองก็ได้ค่ะ เมื่ออัปโหลดภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กดบันทึกข้อมูลค่ะ จะปรากฏ Pop up Dialog Box ขึ้นมานะคะ ว่าบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเข้าไปที่ห้องสมุดปัญญาค่ะ ในหมวดหมู่เนื้อหานะคะสำหรับห้องนี้นะคะ และห้องอื่นๆจะมีวิธีการกรอกข้อมูลเหมือนกันทั้งหมดค่ะ อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะคะ ในกรณีที่เรามีหนังสือนะคะ แล้วอยากจะแบ่งปันให้กับคนในระบบได้ใช้นะคะ เราก็เริ่มที่การเพิ่มหัวข้อค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะปรากฏช่องนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลดังนี้ค่ะ ชื่อเรื่องนะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อเรื่องหนังสือที่เราต้องการจะเผยแพร่ลงไปค่ะ จากนั้นค่ะบรรทัดต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดอย่างย่อของหนังสือนะคะ ตรงนี้จะใส่ข้อความได้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ตัวอักษรค่ะ ส่วนรายละเอียดเนื้อหานะคะ เราก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ว่าหนังสือชื่ออะไร เนื้อหาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใครเป็นผู้จัดทำนะคะ ตลอดจนสามารถแนบลิงก์นะคะ ที่เป็นไฟล์เผยแพร่หนังสือได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูหลายๆวิธีเลยค่ะ ตอนนี้เราสมมุติว่าเขียนผู้จัดทำก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ในกรณีที่เรามีลิงก์นะคะ แล้วต้องการที่จะเผยแพร่นะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ผู้จัดทำเนี่ยนำหนังสือนะคะไปไว้ใน เว็บ Flip เอช ที เอ็ม แอล นะคะเพื่อที่จะทำเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตอนนี้เราจะเผยแพร่ในเว็บด้วยนะคะ ก็ให้กดปุ่มนี้นะคะ ปุ่มลิงก์ จากนั้น แปะลิงก์ลงไปค่ะ นะคะ ในกรณีที่เราแปะลิงก์เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มให้เราเลือกสองปุ่มนะคะ ปุ่มแรกคือ downloadable นะคะ ก็คือสามารถดาวน์โหลดเนื้อหาได้ ปุ่มที่สองค่ะ open new page นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดลิงก์นี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะไปเปิดหน้าต่างใหม่ให้นั่นเองค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในกรณีที่เรามีไฟล์ภาพเช่น คิว อาร์ code นะคะ เราก็สามารถแทรกลงไปได้ โดยการใช้เมนูนี้ค่ะ insert image ถ้าต้องการใส่คลิปวิดีโอนะคะ ก็เกิดกด insert media แล้วก็ใส่ลิงก์ของ ไฟล์วิดีโออย่างเช่น YouTube นะคะ ลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นถ้าใส่เรียบร้อยแล้วก็ให้กดถูกนะคะ ในกรณีที่เรามีไฟล์หนังสือเล่มนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วเราอยากจะให้คนดาวน์โหลดไปอ่านได้ด้วยเนี่ย ก็ให้เรามาที่หัวข้อไฟล์ประกอบเนื้อหาค่ะ จากนั้นพิมพ์ชื่อลงไปค่ะ นะคะ เอาชื่อหนังสือมานะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราพิมพ์ชื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ให้เราคลิกไปที่พื้นหนึ่งครั้งนะคะ ล่างช่องจะปรากฏไอคอนอัปโหลดขึ้นมาค่ะ ให้เรากดที่ปุ่มนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราไปหาไฟล์หนังสือเล่มที่เราต้องการจะเผยแพร่กันเลยค่ะ นะคะ ก็จะมีไฟล์ทั้งที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ไฟล์ Word นะคะ เราสามารถอัปโหลดขึ้นไปได้ เอาใหม่ นะคะ เมื่อเราคลิกที่ช่องนะคะ คลิกที่พื้นจะปรากฏเครื่องหมายอัปโหลดขึ้นมาค่ะ ให้ทุกคนกดที่อัปโหลดนะคะ จากนั้นค่ะ เลือกไฟล์หนังสือค่ะ เพื่อทำการอัปโหลดเลย ไฟล์ที่สามารถอัปโหลดได้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ Word นะคะ .doc หรือว่าไฟล์ .pdf ก็ได้ค่ะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ผู้ใช้เนี่ยดาวน์โหลดไฟล์นานเกินไปนะคะ เราก็ใช้ พี ดี เอฟ ค่ะ นะคะ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏชื่อลิงก์ขึ้นมานะคะ ชื่อไฟล์ที่เราตั้ง แล้วก็เมื่อเอาเมาส์ไปวางเหนือข้อความจะเห็นว่ามีรูปมือขึ้น แสดงว่าไฟล์ของเราใช้งานได้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มหน้าปกของหนังสือลงไป ให้ไปที่หัวข้อไฟล์ภาพตัวอย่างเนื้อหาค่ะ จากนั้นกดอัปโหลดค่ะ เลือกไฟล์หน้าปกมาใส่นะคะ ค่ะ จะปรากฏไฟล์เรียบร้อยค่ะ ในกรณีที่มีไฟล์เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ อยากจะอัพคลิปวิดีโอลงไปด้วยเนี่ย ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ กับการใช้ไฟล์ประกอบเนื้อหา ตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นกดที่พื้นหนึ่งทีนะคะ จะมีเครื่องหมายอัปโหลดขึ้นมา ก็สามารถเลือกไฟล์วิดีโอใส่ไว้ในนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะขออนุญาตไม่ใส่นะคะ จากนั้นค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนแท็ก ตรงนี้นะคะจะเป็นคำที่เราต้องการให้คนค้นหนังสือเล่มนี้เจอนะคะ เรากำหนดเป็นคำสั้นๆ เช่นแนะนำหนังสือนะคะ คู่มือ ปัญญาป่าตุ้มนะคะ แต่ละคนก็สามารถกำหนดคำสั้นๆนะคะ เพื่อที่ให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถสืบค้นและเจอข้อมูลเราได้นะคะ บางทีอยากจะใช้เป็นชื่อของคนเขียนหนังสือเลยก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ สมมุติว่าเราอัพข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดบันทึกค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลแบบนี้นะคะขึ้นมา ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขข้อมูลที่เราใส่เข้าไปในระบบนะคะ ให้เรากดปุ่ม edit ค่ะ ปุ่มสีเขียวที่มีรูปดินสอนะคะ ก็จะเข้าไปแก้ไขเนื้อหาได้เหมือนเดิมค่ะ ในกรณีที่เราต้องการลบรายการนี้ทิ้งไปนะคะ ก็ให้กดที่ไอคอนยางลบนะคะ ทีนี้เรามาดูผลกันค่ะว่าที่เราพิมพ์ลงไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเวลาผู้ใช้งานเข้าไปดูนะคะ รายการที่อัพเข้าไปนะคะ เมื่อกี้เราอัพที่ห้องสมุดปัญญาค่ะ เราจะเห็นว่า รายการที่เราอัพไปใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ เราสามารถเข้าไปดูเนื้อหาได้ นี่นะคะ เมื่อกี้ที่เรากรอกรายละเอียดเข้าไป มีลิงก์สามารถเปิดดูเนื้อหาในหน้าใหม่ได้นะคะ อีบุ๊กที่เราใส่ลงไป แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟล์ประกอบเนื้อหาให้เราสามารถดาวน์โหลดหนังสือมาอ่านกันได้ ส่วนด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นภาพอวตารของผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลค่ะ สำหรับหน้าห้องสมุดปัญญานะคะ ก็จะมีวิธีการกรอกแบบนี้ค่ะ ส่วนห้องอื่นๆค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราเข้าไปที่ห้องเสริมปัญญา เรากดเพิ่มหัวข้อ เราจะเห็นว่ารายละเอียดด้านในประกอบไปด้วยข้อมูลลักษณะเดียวกัน แพทเทิร์นเดียวกันหมดเลยนะคะ ทุกคนสามารถกรอกได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะเผยแพร่หรือแบ่งปันข้อมูลในเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ ในกรณีห้องสมุดปัญญานะคะ ผู้รับผิดชอบระบบนะคะ หรือขออนุญาตแนะนำไว้สักนิดนึงค่ะ หนังสือที่เรานำมาเผยแพร่นะคะ จะต้องเป็นหนังสือที่ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้เขียนท่านใดนะคะ ถ้าจะแนะนำก็ให้แบ่งปันหนังสือที่ตนเองนะคะ เป็นผู้ผลิตขึ้นเองค่ะ หรือเป็นผู้เขียนขึ้นเอง หรือสื่อการสอนต่างๆนะคะ ถ้าจะต้องการแบ่งปันก็ให้แบ่งปันในห้องเอ่อสื่อปัญญานะคะ แผนการสอนให้แบ่งปันในห้องเสริมปัญญาแบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ถ้าในกรณีเราต้องการเลิกใช้ระบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้กด sign out ได้เลยค่ะ เพื่อออกจากระบบนะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากระบบเรียบร้อยค่ะ ถ้าอยากจะเข้าไปใช้งานใหม่นะคะ ก็เข้าในฐานะผู้ชมก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าสู่ระบบนะคะ เราก็เข้าไปดูหน้าได้เลย แต่ในกรณีที่เราต้องการเข้าสู่ระบบเพื่อไปเผยแพร่และแบ่งปันข้อมูลก็ให้กลับไปที่ปุ่มสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าผู้ใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะ ปัญญาป่าตุ้มพื้นที่เพื่อแบ่งปันความรู้นะคะ สำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยจะสามารถเข้าใจและนำออนไลน์แพลตฟอร์มนี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์กับการทำงานหรือว่าการแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ